โอเคครับผมทุกคนก็วันนี้จะมาเล่นผลพระ arena หนึ่งหนึ่งโอ้ stat ผมจะเป็นพระล้วนเลยก็คือจะเอาพระมาเบิดกะโหลก เฮ้ยมาเบิร์ดกะโหลกพวกแบบพวกกากๆในหนึ่งหนึ่งอะครับ หยอกหยอกนะหยอกนะไม่กากไม่กาก พูดแล้วผมก็คิวเลยครับโอ้โหเอเชียมาดิวะขอเจอหน่อยดิขอตึงๆอะ ขอตึงๆได้ไหมขอตึงๆได้ไหม มาดูกันครับผู้โชคดีคนแรกผมจะเป็นใครหลังจากเขาหนึ่งหนึ่งกับผมตานี้เขาอาจจะลบเกมทิ้งเลยก็ได้นะครับทุกคน นี่เดี๋ยวผมโชว์ stat ให้ทุกคนดูก่อนนะครับ นี่ อันนี้คือ stat ของผมนะครับก็คือจะเล่นแบบ Devil Fruit สายสแปมแต่ไม่สแปมคือที่อะไรวะ ของแต่งผมเนี่ย ดูดิอันนี้ผมใส่แบบ เลือดแปดร้อยห้าสิบแต่ เอช พี ยังไม่ถึง สองพัน นะไอ้เหี้ยผมอย่างจนนะครับทุกคน ทุกคนก็อย่าด่าผมเยอะนะครับคือแบบ ผมมาเล่นเอามันนะครับ มาดิเดี๋ยวโดนกู ไอ้นี่โดนแล้วครับ อุ้มจับล็อก ช็อกสลัมอุ้ม อุ้มต่อยต่อยผมแปลงร่างแล้วครับผมแปลงร่างแล้วครับ หูปล่อยรังสี อุ้มระเบิดพลัง ย้อนกลับครับย้อนกลับครับ โอ้โหโคตรชิพิวผมโคตรจะพิวผมวาง Jester Box เขาเข้ามา เรียบร้อยครับโอ้โหโดนหลอกโดนหลอก โดนหลอกโดนหลอกโดนหลอก เรียบร้อยครับโดนหลอก จับช็อกซ้ำตูมตูมต่อยอัดหน้าปัง แปลงร่างครับแปลงร่างครับโอ้โหบริหารผมบริหารดีมากครับผมโอ้ยเชี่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 ยเฮ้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 ย เอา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 ยังนะอาจจะยังนะ ทำเหี้ยอะไรกูวะ มาดิ ชักอิมแพค จับล็อกตุ้ม ช็อกสลัมปัง โคตรจะเทือนตับ ต่อยอัดหน้าอีกหนึ่งดอก โอ้โห อะไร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 โดนโดน พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์วาง Jester Box มาดูกันสิครับว่าเขาจะกล้าเข้ามาหาผมไหม เฮ้ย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  อะไรล่ะอะไรล่ะ มาดิมาดิ อะไรล่ะ โอ้โหเฮ้ย stamina หมดเหรอทุกคนสวยละ วู้ฮู้โอ้ย stamina หมดทุกคน โอ้ยช่วยด้วยโอ้ย โอ้โห ยังหรอก ยังหรอก ตราบใดที่ฉันยังมี วาง Jester Box กาเปล่า กาเปล่า เฮ้ยทำไมมันไม่โดนหลอกวะ จับล็อก จับทุ่มปัง ปล่อยตูม แปลงร่าง ปล่อยพระอัพสองตูมพลังกลางตามโอ้ยโอ้ยโคตรจะโหด
Fucking night.
วู้ฮู้ วู้ ปึ๊บ โอ้โหเฮ้ย Judgment Impact Judgment Impact อะไรอะไรโอ้โหสเต็ปผมยังพลิ้วอะฮะพลิ้วเหมือนสายน้ำอะ หัว ง้าง ไต่ไปที่หน้าโอ้โหเฮ้ยโดนคำรามโดนคำราม ติดสตันติดสตันอ้าว จับล็อก Judgment Impact โอ้ย พระพุทธสงฆ์อู้มูดอู้ อู้ ได้เวลาแล้วครับโอ้มันเก้าสิบห้าหรอ อะไรล่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย อะไรล่ะจับล็อกเรียบร้อยครับผม แปลงร่างพระพุทธสงฆ์เอ้ยไอ้เหี้ยแปลงดิ ปัง เออ โอ้ แปลงสักทีดิเหี้ย ตากูแล้ว ไอ้เหี้ย เออเออเออ เออเอออืม ตึง ตึง อูตุ้มโอ้ยไอ้เหี้ยทำไมอย่างเงี้ย ไปไหน ไอ้เหี้ย อู อู้หมูโคตรกว้างอะทุกคน มานี่ขอจับแดกหน่อยเออ เออ อุ้ม มานี่ ไปไหนของมึง เออตุ้มเอ้ยการการบล็อกบล็อกบล็อกโอ้ตายเลยตายเลยโอ้โหโหดมากโหดมากทุกคนโหดมากโหดมากย้ำย้ำย้ำ ปัง โอ้ย จับล็อก เก็บโปะตุ้ม แปลงร่าง พระสงฆ์ พลังพระธรรมอุ้มปัง อย่างก่อนเลยน้อง โอ้ทุกคนเชี่ยสติหน้าหมด แต่คงจะไม่แน่จริงโอ้โหเฮ้ยแม่งอะไรวะเดี๋ยวผมไปเพิ่ม stamina ก่อนทุกคนไม่ไหววะ
โอเคครับทุกคนเนื่องจากว่าผมไม่ค่อยมีเวลานะครับก็เลยจะตัดเป็นสอง part แล้วกันนะครับ เพราะว่ามันจะได้แบบลงแบบต่อเนื่องไง เออก็โชคดีครับทุกคน